นะฮะ ฉะนั้นเราต้องถือโอกาสตอนที่เป็นนักเรียนเนี่ยเราฝึกทั้ง เรื่องความรู้นะ เรื่องกำลังกายกับความรู้กำลังกายไม่เท่าไหร่ จะบอกให้ที่จบไปจะต้องเจอทุกคนก็คือเรื่องกำลังใจ นะเรื่องความอดทนฉะนั้นพวกเราต้องฝึกไว้นะครับ อันนี้
เติมได้นะเติมได้จำกัดไหมหรือว่า หมดแล้วหมดเลยมีบ้างไหม มื้อไหนกินไม่อิ่มอ่ะกินไป กินไม่อิ่มแล้วเติมได้ไหม ไม่ กินไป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 คุยไป ถอดแมส